สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับ แบบช่างต้อมเนาะ เย็นๆ วันนี้อากาศร้อนมาก ก็ ผมก็ไม่ชอบเปิดพัดลมเท่าไหร่ ก็เหงื่อไหลคย้อย <coughs> วันนี้ก็ใช้เวลาทั้งวันเลยกับไอ้ตัวนี้ ถังวายยักษ์นะ ทรงกองยักษ์นี่แหละ นะครับ ที่ลงคลิปไปแล้วไอ้ตัวที่แล้วมัน เวลากอดแล้วมันจะไม่ถึงมันจะถึงพอดีใช่ไหมครับมือ แต่ตัวนี้ จะอยู่ประมาณนี้เนาะ กอด ความใหญ่ของมันเนาะ ตรงที่ผมตามที่ผมพูดไว้เนาะ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ ชิดมากหรือเปล่า มันจะชิด ก็น่าจะชิดจะมันตามันน่าจะทีจะชิดกว่าทรงกองพวกนั้นเนาะ ก็ ถ้า มันคงจะไม่โดนหัวนกเนาะประมาณนี้เนาะ ก็ตัวนี้มัน หนึ่งจุดแปด นะ ก็ผมวัดแล้ว ถ้าเป็นทรง ถ้าเป็นตัวเล็กถ้าตัวเล็กมันจะอยู่ ถ้าชิดต่อชิดนะตัวนี้มันจะอยู่ ประมาณราว หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเป็น ทรงกองธรรมดาตัวตัวเล็กมันจะอยู่ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้น่าจะถี่กว่า น่าจะชิดกว่าเนาะตัวนี้เนาะ ก็ ผมก็ลืมถามว่าจะไปขังอะไรผมก็ลืม <laughs> ก็น่าจะขังได้ทุกนกกันแหละเพราะหัวไม่น่าจะโผล่เข้ามา เพราะนิ้วชี้มันเข้าไม่ได้เนาะ นิ้วชี้มันเข้าไม่ได้ ก็ก้นไฟแช็กเนี่ย ก็ มันจะรวมหน่อยนึง มันก็ขยับได้แต่ถ้าก้นนี่มันเข้าไม่ได้เลย นิ้วชี้มันยังเข้าไม่ได้เลยเนาะ แต่ ปัญหาก็คือ ถ้าใส่ประตูเสร็จแล้วผมจะใส่ลายให้เนาะ เพื่อยึด ใส่ลายจะไม่เอาลวดก็เอาไม้ไผ่ แต่ถ้ามีหวายเส้นเล็ก ก็จะใส่หวายให้เนาะ ตรงขั้นประตูข้างบนมันเนาะ เพราะถ้าใส่ข้างล่างมันจะไม่สวย ดูแล้วจะรกตาหรือเปล่า จะ เอาหวายถัก ตัวหนอนให้เนาะ ถักตัวหนอนไปตรงนี้ ข้างบนข้างล่างก็สวยดีเนาะ ถ้าถัก ถ้า ถักลายเนาะ เดี๋ยวจะลองดูถ้าใส่ข้างบนแล้วมัน ถ้าใส่เฉพาะข้างบนจะสวย ถ้าใส่ข้างล่างเวลาเราแขวนไว้ เวลามองไปแล้วมันมันมัน ตาเรามันจะติดตรงนี้ เนาะผมจะใส่เฉพาะข้างบนให้เนาะ เพื่อยึด ยึดซี่ให้มันเท่ากันเนาะ ก็คือซี่มันยาว มันก็ต้องมีตัวอะไรยึด ก็ขั้นตอนต่อไปก็ นี่เนาะลืมบอกว่า วัตถุดิบก็คือหวายนะครับ ก็ใช้หวาย นี่หวาย ถ้าหวายมันก็เราสามารถใช้เส้นเล็กได้เนาะ มันจะไม่แตก แต่ความแข็งแรงมัน ตอนนี้มันยืดหยุ่นได้มันก็ก็ก็ดีโอเค มันดูแล้วมันละเอียดกว่าแล้วก็เนียนตากว่าถ้าใช้หวาย ทำลายเนาะ อันนี้ขอบมันก็เป็นหวายนะครับ หวายหมด แล้วก็จะขึ้นลายพอขึ้นลายเสร็จแล้วผมจะลงคลิปให้ดูอีก นะครับว่ามันจะสวยแค่ไหน ตัวนี้ต้อง ต้องให้ดู กลางแจ้ง เพราะมันใหญ่ เนาะจะได้เห็นชัดๆก็ขึ้นลายก็ต้องใช้เนี่ย ใช้หวายเนี่ย เนาะ ตัวนี้สั่งมา ก็ประมาณห้าร้อยเนาะ แค่นี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ก็ ก็น่าจะพออยู่ น่าจะไม่เปลืองเท่าไหร่ ก็ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จขึ้นลาย น่าจะทั้งวันนะพรุ่งนี้เนาะ ใส่ลายทั้งวันเลย ก็ ประชาสัมพันธ์บอก ก็กรงนกก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้าก็ส่งไปแล้วไปที่พานทอง ก็ต้องรอเอ่อ น่าจะถึงพรุ่งนี้ อาจจะถึงประมาณไม่เกิน ห้าทุ่ม ประมาณไม่เกินห้าทุ่มก็จะถึงสามสี่ทุ่มนี่แหละ ก็จะถึงตรงโน้นเพราะ แกก็จะรีบเอาไปส่งให้ ก็กลัวมัน เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวน้องเขาจะแจ้งมาอีกทีหนึ่ง ครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเองครับ ว่าสินค้ามันโอเคไหม ก็เดือนนี้ก็ มัน ถ้า จะได้ส่งก็ก็ติดต่อกันเอง แต่ก็ไม่เกินรับประกันว่าไม่เกินวันที่ห้า น่าจะได้จัดส่งหรือว่าจะได้ถ้าคนอยู่ใกล้ก็น่าจะได้ไม่เกินวันที่หก วันที่หก ก็ประมาณนั้นแหละก็น่าจะได้เพราะว่า เขาต้องไปเตรียมแพ็คเตรียมอะไรเตรียม มันมันหลายใบเนาะ กรงนก ก็โอเคก็ถ้าไปถึงโน่นแล้วก็คง ต้องรอรับเลยครับรอรับเลยถ้าไปถึงพานทองแล้วก็ พันเปอร์เซ็นต์ถ้าไปถึงตรงนั้นก็คือได้ โอเคครับ ก็ลูกค้า เอฟ ซี อยู่ภูเก็ตนะครับ วันนี้ ผมจะลงให้ เฉพาะไอ้ กรงนก ที่แปลกๆเนาะลายแปลกๆแล้วก็ลูกค้าใหม่ เอฟ ซี ใหม่ผมจะลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็ดูไปด้วย ทำไปด้วยลงคลิปไป นะครับนี่ใหญ่มาก แล้วก็สวยนะตัวนี้สวย ตัวนี้จะ มันจะสวยกว่าตัวที่ ทำไป ไอ้ตัวที่แล้ว ก็น่าจะสวยมัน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 สวยแตกต่างกันคือรายละเอียดมัน มันจะดีกว่ากัน น้องหวายมันก็ รายละเอียด เอ่อเรื่อง เส้นมันเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกับเครือไม้เนาะเครือไม้มันจะไม่มีรอยต่อเนาะ จะไม่มีป้องไม่มีข้อมัน แต่ ผมจะเอา เอ่ออาจจะเอาเครือไม้มาผสมกับหวาย เนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเนาะ โอเคครับวันนี้ก็รอติดตามขึ้นไลน์ว่าพรุ่งนี้จะเสร็จกี่โมงเนาะเพราะว่าอาจจะ เสร็จ มืดๆหรือเปล่าเพราะพรุ่งนี้ ผมจะไปตัดไปหาเครือไม้ไว้เนาะเพราะว่าเครือไม้หมดเนาะ ก็โอเควันนี้ มา ติดตามสินค้าให้ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามสินค้าเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็สวัสดีครับ